อืมอืม แต่ไม่จิ้มพอได้นะคุณผู้ชม อืม อืม รสชาติได้ เอออร่อยดีว่ะเนอะ อืม อืม ร้อน อืมมันมีความมันแล้วก็ความเค็มของชีสใช่ไหมแล้วใส่ชีสไปด้วยเนี่ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรมาอยู่ที่ตลาดหนองยาไซเห็นไหมคะตรงนั้นจะเป็นหอนาฬิกาหนองยาไซเนาะ แล้วก็ ที่จะเป็นถนน เส้นนี้ โอ้ยคุณผู้ชม คือไม่ได้มานานมากเลยนะคะ ช่วงโควิดมานี่เราก็ไม่ได้มา แล้วก็ เขาเปลี่ยนแปลงไปเลยอะคุณผู้ชมงงเลยมาแล้วโอ๊ยเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเราจะเดินไปหา ร้านอร่อย เขาขายซูชิแล้วก็ เคบับนะคะ อยู่ในตลาดนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวหาก่อนว่าอยู่ตรงไหนนะคะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูเซเว่นเขาก็เปลี่ยนใหม่นะโอ้ย เรามาเราก็คิดว่า เนี่ยเซเว่นเขาเปลี่ยนใหม่อ่ะนี่เขาขยับที่ใช่ไหมบอ เซเว่นเนี่ยมันขยับที่ใช่ไหมเดิมมันอยู่ตรงนี้ปะ เดิมมันอยู่ตรงนู้นใช่ เขากำลังจะสร้างอะไรใหม่เลย นะคะ นี่ก็คือร้านที่เขาขายนี่จะเป็นร้านตลาดเย็น เดี๋ยวเราไปดูร้านที่เราจ้องจะมาหานี่แหละว่า อยู่ตรงไหน น่าจะข้างหน้านี้แน่เลย ใช่จริงแหละ ใช่จริงแหละใช่จริงแหละ ใช่จริงแหละ เจอละ นี่ซูชิ10 บาทเท่ากันหมดเลยค่ะ10 บาทหมดเลยอ๋อ
ครับผม
มันสองได้แล้วนะครับ
กุ้งได้ยัง
นะคะ
ใช่ครับ
เราหยิบเองเลยใช่ไหมคะ
แป๊ะ
เราหยิบเอง
ครับได้เลยได้เลยครับเลือกได้เลยครับ มากมาก
คำละ10 บาท10 แถม 1ค่ะ10 แถม 1
ได้ครับ10 ปีหนึ่งนะครับ
ได้
เอาเคบับเอาหมู แล้วก็มันหนึ่งค่ะ ร้านเปิดวันอะไรมั่งคะเนี่ย
ศุกร์เสาร์แล้วก็จันทร์ครับ
ศุกร์เสาร์จันทร์เปิดเวลาเท่าไหร่อะคะ
3:30ค่ะ
3:30ไปเรื่อยๆจนถึงกี่โมงคะ
โอ้บางทีมาจะไม่เจอ
อ๋อ
บางทีหมดไป
บางทีหมดไวแต่ต้อง
มา5 โมงไม่มีแล้ว
3:30 4 โมงต้องมาได้แล้ว
ศุกร์เสาร์จันทร์ครับ
อันนี้เป็นซูชินะคะซูชิ10 แถม 1ชิ้นละ10 บาท นี่เป็นเคบับกับมันพ่นไฟ นะอันนี้อย่างละ50ค่ะ100เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะไปแล้ว คุณผู้ชม มาแล้วนี่ เรายังไม่ทันถึงบ้านเลยเราจะชิมก่อนแล้วแต่ชิมแบบไม่มีน้ำซอสไม่มีวาซาบิด้วยอ่ะเดี๋ยวลองก่อนเลย อะไรก่อนดีสาหร่าย หน้ายำสาหร่าย คำละ10 บาทนะคะ แบบไม่จิ้มก็พอได้นะคุณผู้ชม ข้าวใช้ได้ หน้าก็อร่อยดีค่ะคุณผู้ชมไม่จิ้มก็อร่อยดีค่ะ นี่แบบว่าชิมแบบว่า กระทันหันเลยแล้วกัน ชิมให้ดูหนึ่งคำ เดี๋ยวไปเล่นต่อที่บ้าน นี้เดี๋ยวเราจะมาจัดการเคบับเดี๋ยวลองดูที่ว่าเคบับเขาว่าเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยอยู่ทางไหนข้างหน้าข้างหัวเนี่ย <laughs> ข้างไหนข้างหัวข้างหน้านะ พอถูกแล้ว ค่ะเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาชมพระเอกของเราที่เราต้องการจะมาวันนี้ก็คือเคบับด้วยนี่ ดู นี่มันมีเคบับไก่เนื้อหมูเราเอาหมูมานะคะ รสชาติใช้ได้ ใช้ได้เลยค่ะมีผักอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีมะเขือเทศไม่มีมีอะไรวะ ผักกะหล่ำใช่ไหม นี่ผักกาดหอม ก็มีกะหล่ำ เอออร่อยดีว่ะ โง่ ซอสเขาราดมาก็เข้มข้นอยู่ แต่ถ้าเพิ่มชีสอ่ะเขาขึ้น10 บาทเป็น60 บาทแต่นี้ไม่ได้เพิ่มชีสนะคะ50 บาท ใครผ่านมาหนองยะไซนะ ศุกร์เสาร์ จันทร์ ศุกร์เสาร์จันทร์คุณผู้ชม ประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งถึงประมาณทุ่มหนึ่งแต่ถ้าเกิดบางวันเขาเก็บเขาขายดีเขาเก็บหมดก็อดนะคุณผู้ชมถ้ามาทุ่มหนึ่งอะนะแต่ถ้าดีๆก็มาประมาณนั้นแหละ 4-5 โมงเย็นเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยเรามาใน5 โมงเย็น เรามาตอนนี้5 โมงเย็น เอาโหแล้วเราจะชิมได้ยังไงร้านเนี้ย มันพ่นไฟเนี่ย เฮ้ยแต่อันนี้เขาอร่อยนะเคบับเขาใช้ได้อยู่ เฮ้ยอร่อยดีนะ มันพ่นไฟมันพ่นไฟแฟบ หอมอยู่นะ เป็นมันญี่ปุ่นนะคะพ่นไฟมันญี่ปุ่นพ่นไฟ เออ เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรก หอมอยู่ ร้อน มันมีความมันแล้วก็ความเค็มของชีสใช่ไหมเขาใส่ชีสไปด้วยเนี่ย ก็ดีนะ เอ้ยอร่อยดีอยู่อะ ร้อนๆน่าจะดีแต่เย็นเป็นยังไงไม่รู้อะ ร้อน ร้อน อร่อยค่ะอร่อยค่ะ50 บาทก็ถือว่าไม่แพงนะคุณผู้ชม ไม่แพงหรอกเพราะว่ามันญี่ปุ่น อร่อยดีอยู่อะคุณผู้ชมแนะนำว่าใครๆมานะมาได้เลยแต่ไม่ได้ขายทุกวันนะ มันน่าจะเป็นตลาดเย็นของหนองยะไซเขาอะ เดินเข้าไปในซอย ร้านสุดท้ายเลยค่ะคุณผู้ชมร้านสุดท้ายเลยเดินเข้าไปเถอะ มีร้านซูชิร้านเดียวเฮ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวไปหม่ำต่อที่บ้านแล้วกันนะคะคุณผู้ชม ก็โอเคนะคะคุณผู้ชมก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ เพื่อนใหม่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามให้ป้าพรด้วยนะ ก็ไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้ต้อง bye bye แล้วค่ะคุณผู้ชม bye bye สวัสดีค่ะ bye bye